สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกทำดอกกุหลาบใบเตยสำหรับคนที่ยังทำดอกไม่เป็นนะคะทำดอกไม่ได้ อันนี้เราจะทำดอกตูมกันก่อนเลยค่ะ หนึ่งพับลง สองพับขึ้น สามพับลง สี่พับขึ้น ม้วนก้านใบที่ ที่เป็นก้านเนี่ยม้วนเข้ามาจ้ะ แล้วก็พับ ลง พับขึ้น ม้วนตามมาเลย พับลง พับขึ้น ม้วนตามเข้ามาเรื่อยเลย อันนี้ก็พับลง พับขึ้น ม้วนตามเข้ามา ม้วนมือนี้ตามเข้ามา พับลง แล้วถึงตรงนี้เหลือปลายใบ เหลือปลายใบประมาณนี้ เราจะพันโคน โคนดอกเนี่ย พันโคนดอก ให้แน่นหนึ่งรอบ แล้วเราก็ ด้านหลังของใบเตยจะมีสัน เราฉีกตรงสัน เราฉีกตรงสันใบเตยเหน็บ จะได้ใบเตยดอกตูม อันนี้เราจะมาทำดอก อันนี้เราจะมาทำดอกธรรมดา ใช้ใบเตย ทำดอกธรรมดา หนึ่งใบ เราจะจับ บิด ใบเตยต้นตรง เราจะจับ บิด ให้มาเป็นตั้งฉากให้มาเป็นไม้ฉาก จ้ะแล้วเราก็พับ ด้านหัวลง แล้วเราก็พับด้านข้างก้านนี้เข้า ด้านข้างด้านข้างเข้าแล้วเราก็บิด ไส้ใน ที่เป็นที่เป็นก้านต้น บิด พับด้านนี้เข้า พับด้านหัวลง เราจะบิดไส้ในที่เป็นก้าน ก้านต้น ให้แน่น บิดให้แน่นแล้วก็จับไว้ แล้วเราก็ หมุน กลับด้านมา แล้วเราก็พลิกมือ หมุนมือนี้ตามมา จะเป็นชาย แล้วก็หมุนมือนี้ตามมา แล้วก็บิดอีกที จะเป็นชาย พยายามแบใบอันนี้ไว้ หมุนกลับ อย่างนี้พลิกมือไปเรื่อยๆ ข้อมือเราจะพลิกไปเรื่อยๆ ข้อมือจะพลิกไป มือนี้ มือนี้ มือที่จับดอกไว้ก็หมุนตามมา มือที่จับใบก็บิดไปข้างหน้าอย่างนี้ แล้วเราก็มีเหลือสักประมาณหนึ่งคืบ เหลือสักประมาณหนึ่งคืบ เราจะบิดต่ำลง บิดต่ำลง ให้ไปตรงคอโคน โคนดอก แล้วเราก็บิดตรงคอดอก เพื่อจะให้ดอกเขาอยู่ไม่หลุด บิดตรงคอดอก บิดตรงคอดอกแล้วก็ฉีกตรงด้านเป็นสันของใบ เหน็บ ดอกก็จะแน่นจ้ะ เราจะทำดอกบานกันต่อเลย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ซึ่งจะซ้อนหลาย ซ้อนหลายใบ เราจะทำดอกใหญ่กันต่อเลยค่ะ ดอกใหญ่ก็ทำเหมือนกันเลย เหมือนกับดอกเมื่อกี้ แต่ว่าพับหัวเข้า พับ พับข้างก้านเข้า พับหัวลง พับหัวลง จับตรงขั้ว ตรง ตรงเกสร ก้านใบเนี่ย ทางตรงเกสรตรงโคน จับให้แน่น แล้วเราก็แบใบไว้ บิดก้านต้นมา บิดมือขึ้น บิดมือขึ้นอย่างนี้ค่ะ บิดมือขึ้น ข้อมือเราจะพลิกขึ้น บิดขึ้น บิดขึ้นไป บิดขึ้น บิดมือขึ้น บิดมือขึ้นอย่างนี้ พอเหลือแค่นี้ เราจะตัดใบเตยให้เฉลียงเฉลียงอย่างนี้ ตัดใบเตยให้แหลมเฉลียงอย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงรอย ตัด เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็จับให้แน่น บิดปกติที่เราพับดอกธรรมดานี่แหละจ้ะ จับให้แน่น มันเป็นเศษจ้ะ พันไปเรื่อยๆ จับต้องจับแกนให้แน่น มือกดไว้ ครับ ทำดอกใหญ่ค่ะนี่ ใช้กรรไกรตัด ให้แหลม เสียบ พับ พับไปเรื่อยมือต้องจับให้แน่นแกนนี้ต้องไม่ปล่อยปล่อยแล้วมันจะหลุด อันนี้สามใบเข้าใบที่สาม ถ้าเอาดอกใหญ่หน่อยใช้สี่ใบค่ะ เสียบ เหลือแค่นี้ค่ะพับลง ต้องสานลงนะคะ ถ้าไม่มีใบสานลง ดอกใบเตยมันจะไม่อยู่ เสียบเหมือนกับที่เราตัดแหลมแล้วก็เสียบ พับสานลงไปเรื่อยๆ สานไปที่โคนดอก จะหมุนโคนดอกหนึ่งรอบ แล้วเราก็ ตรงสัน เหมือนเดิม ถีบตรงสันข้างหลังแล้วก็เหน็บ ถีบเหน็บ ได้ดอกบาน จ้ะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะสวยไหมคะ?